จุดกระตุ้นอารมณ์รักของผู้หญิง สวัสดีครับเทนวิกกูรูความรักของสาวๆทุกคนนะฮะ สาวๆครับวันนี้ผมมีความลับของผู้หญิงมาเปิดเผยให้พวกคุณฟังกันนะครับ ซึ่งเป็นความลับที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์มากทีเดียว ผู้ชายฟังได้ผู้หญิงฟังดีคลิปนี้นะฮะ หรือทางที่ดีนะ แอบไปเปิดให้แฟนฟังหรือไปแชร์ไปให้แฟนฟังก็ได้ เขาจะได้รู้ว่าคุณมีจุดไหนบ้างในร่างกายที่สัมผัสไปแล้วมันจะกระตุ้น มันจะเร้าหรือเล้าโลมให้ผู้หญิงเนี่ยมีอารมณ์ ก่อนจะเข้าเรื่องเนี่ยผมบอกไว้อย่างหนึ่งนะ จุดทั้ง 6 จุด 5-6 จุดที่ผมเอามาฝากสาวๆในวันนี้นะ มันเป็นจุดที่ผู้ชายบางคนก็อาจจะรู้สึกเช่นเดียวกัน ผู้หญิงรู้สึกมาก ผู้ชายบางคนก็รู้สึกมากเช่นเดียวกัน เพราะมันเป็นจุดเซนซิทีฟจุดอ่อนไหว จุดที่ไวต่อสัมผัสในร่างกายคนเรานะครับ ซึ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่โชคไม่ค่อยดีไปเจอผู้ชายที่แบบอ่อนหัด เล้าโลมไม่เก่ง ไม่ค่อยชอบเล้าโลม ไม่ค่อยชอบเริ่มต้นเนี่ย บางทีสาวๆอาจจะสามารถ ใช้มือของตัวคุณเนี่ยสัมผัสตัวเองร่วมด้วยในขณะที่ผู้ชายเขากำลังดำเนินการนะฮะ อย่านอนนิ่งๆ อย่านอนแข็งๆ วิธีการบิ้วตัวเองไม่ยากเลย เรามี2มือเรามีปลายนิ้วทั้ง10ใช่ไหมฮะ เรามีปลายเล็บอีกบางคนไว้เล็บนะฮะ เราก็จะเอาอวัยวะเรานี่แหละสัมผัสตัวเราเองนะครับ ลูบไล้ในส่วนต่างๆที่ผมกำลังจะพูดถึงนี้นะฮะ บางส่วนอาจใช้ปลายเล็บกิ้ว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 มันก็ได้ บางส่วนอาจจะใช้แค่ปลายนิ้วมือในการสัมผัสก็ได้ บางส่วนอาจจะใช้นิ้วทั้ง5หรือฝ่ามือในการลูบไล้ก็ได้นะครับ เช่นเดียวกันเดี๋ยวถ้าสาวๆรู้จุดพวกนี้ทั้งหมดแล้วสาวๆเอาสิ่งเหล่านี้ทำกลับไปที่ผู้ชายของคุณสัมผัสกลับไปเขาสัมผัสมาเราสัมผัสไปเขาไม่สัมผัสมาเราสัมผัสตัวเราเองไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับที่แรกสถานที่แรกอวัยวะแรกที่โดนแล้วมันจะเกิดความวาบวิวนะครับอันนี้เอาไว้ใช้ในตอนที่แบบอยากจะสะกิดบอกเขาว่าเรามีอารมณ์หรือเวลาเขามาถูกเราตรงเนี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกผมบอกให้ไว้ให้เป็นความรู้นะฮะคือบริเวณมือของเรานั่นเองนะครับโดยเฉพาะบริเวณฝ่ามือ นะครับสาวๆที่ฟังอยู่ใครมีเล็บนะลองทำตามผมเนี่ยเอามือทำเบาๆที่ฝ่ามือแบบเนี้ย เนี่ยทำเบาๆแล้วคุณลองหลับตาไปด้วยแล้วจินตนาการ คุณจะรู้สึกเลยว่ามันสยิวมันเป็นความรู้สึกสยิวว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 ิวขนาดเราทำตัวเองเรายังรู้สึกวิววิวสยิวสยิวเลยคิดดูถ้าเป็นมือของฝ่ายตรงข้ามมาทำเราหรือถ้าเราไปทำเขา เห็นไหมมันจะเกิดความรู้สึกนะครับอันเนี้ยไว้ทำเวลาเรานั่งรถไปด้วยกันเรานั่งดูหนังอยู่ด้วยกันหรือนั่งคุยกันแล้วมีการจับมือกุมมือกันแล้ว ถ้าฝ่ายชายไม่ทำคุณสามารถทำกระตุ้นเขาได้นะครับด้วยการที่ใช้ปลายนิ้วของคุณเนี่ยปลายเล็บหรือปลายนิ้วไล้เบาๆบริเวณฝ่ามือเนี่ยเหมือนที่ผมทำเนี่ยไล้เบาๆนะฮะเขี่ยไปเขี่ยมาเบาๆนะครับในขณะเดียวกันปลายนิ้วมือเนี่ยนะครับที่เป็นอุ้งเนื้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนิ้วไหนก็ตามนะครับในขณะที่ถ้าเราทำการบ้านกันอยู่กำลังมีบทรักกำลังเร่าร้อนกำลังโรแมนติกกำลังไฟลุกโชนนะครับ คุณลองใส่มือของคุณไปที่ปากของเขา ให้เขาดูด ให้เขาจูบ ให้เขากัดบริเวณไอ้ตุ้มเนื้อที่เป็นติ่งของนิ้วปลายนิ้วแต่ละนิ้วนะฮะ ใส่นิ้วโป้งเข้าไปหรือใส่นิ้วชี้เข้าไปในปากผู้ชายในขณะที่เรากำลังทำการบ้านกันอยู่ และถ้าผู้ชายเขาดูดหรือเขาเม้มหรือเขากัด คุณจะเกิดความรู้สึกที่รุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม มันจะเป็นความแบบวิววิว เป็นความแบบสยิวสยิว มันจี๊ดเข้ามาที่หัวใจนะฮะ อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่บางคนนึกไม่ถึงมาก่อนเลย ไม่เคยคิดว่า เฮ้ย ปลายนิ้วมันจะเสวได้ยังไง มันได้ มันได้ หรือเราเอานิ้วของเขามาดูด ตัวเราเองก็จะเกิดอรรถรส จะได้อารมณ์ จะเกิดความรู้สึกมากขึ้นเช่นเดียวกัน ไม่ว่าเขาจะดูดนิ้วเรา หรือเราจะดูดนิ้วเขาก็ตาม คิดซะว่ามันเป็นไอติมที่แสนจะอร่อย <laughs> ไม่เคยรู้ใช่ไหมล่ะ ไม่รู้ลองไปทำดูนะฮะ อันเนี้ยนะฮะ ไอ้พวกเคล็ดลับที่ว่า เฮ้ย จุดไหนส่วนไหนในร่างกายเนี่ยบางคนไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นจุดสนุก คุณอยากรู้เพิ่มเติมกว่านี้ ผมมีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ Best Extreme นะ Best Extreme ชื่อไทยว่าท่าดีทีเด็ดนะฮะ คอร์สนี้จะรวบรวม 10 บทเรียนที่สอนเรื่องท่ารักต่างๆ โมเมนต์ที่แตกต่าง ลีลาที่แตกต่าง ที่สำคัญบทเรียนที่1เนี่ย มันเป็นเรื่องจุดสัมผัสในร่างกายผู้ชายผู้หญิง ผู้ชายมีจุดไหนบ้างที่ sensitive ผู้หญิงมีจุดไหนบ้างที่ sensitive แล้วเราจะไปเล่นกับมันยังไงนะฮะ คอร์สนี้จะมีสอนไว้อย่างละเอียดถี่ถ้วนเลยทีเดียวด้วยการอธิบายโดยผมเองนะฮะ อยากรู้สนใจทักมาที่ LINE @trainervic บอกว่าอยากเรียนคอร์สท่าดีทีเด็ดนะครับ จะมีโปรส่วนลดให้หรือเปล่านั้น ลองแคปหน้าจอคลิปนี้มานะครับ ใครแคปหน้าจอคลิปนี้มาเดี๋ยวผมอาจจะใจดีลดพิเศษให้นิดหน่อยนะฮะ อีกจุดหนึ่งอันนี้ผมเชื่อเลยนะว่า 99.99 หรืออาจจะ 100% เลยของผู้หญิงถ้าโดนสัมผัสด้วยการลูบไล้หรือด้วยการหอมด้วยปลายจมูก หรือด้วยการจูบด้วยริมฝีปาก ผู้หญิงจะสั่นสะท้านมาก จะเป็นจุดที่บางคนอาจจะสะดุ้งนะฮะ คือบริเวณไหนรู้ไหมต้นขานะครับ ต้นขาในที่นี้คือไล่ตั้งแต่หัวเข่าขึ้นมาถึงขอบบิกินี่เลย ขอบบิกินี่คือขอบกางเกงในของคุณนะฮะ ผู้ชายส่วนใหญ่จะสะกิด จะเริ่มต้นเขามักจะมาลูบต้นขา แล้วคุณรู้สึกไหมเวลาที่เขาทำรู้สึกใช่ไหมรู้สึกดี รู้สึกเคลิ้มรู้สึกหวิว นอกจากเสียจากว่าวันไหนมีประจำเดือนแล้วหงุดหงิดอาจจะปัดมือออก แต่ถ้าวันไหน ทางสะดวก คุณก็จะปล่อยให้เขาลูบไปนะฮะ อันนี้คือจุดพิเศษของผู้หญิงที่ผู้หญิงแทบทุกคนเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผู้หญิงหลายคนเลย ผมจะบอกเลยนะ ผู้หญิงหลายคนเซนซิทีฟที่จุดนี้มาก คือบริเวณแผ่นหลัง สังเกตง่ายๆอะเวลาคุณกอดกับแฟนแล้วโดนแฟนลูบหลังเนี่ยลูบลงลูบขึ้นเบาๆลูบไล้เบาๆเนี่ยคุณรู้สึกสยิวไหมนั่นแหละมันคือจุด sensitive ของตัวเรานะฮะยิ่งขณะเวลาทำการบ้านกันอยู่เนี่ยแล้วผู้ชายเอามือมาโอบแผ่นหลังผู้หญิงแล้วลูบไล้ลูบขึ้นลูบลงเนี่ยผู้หญิงก็จะเกิดความพลิ้วความ เขาเรียกอะไรอิ่มเอมในอารมณ์มากขึ้นบางคนถึงกับแอ่นตัวมีการแอ่นตัวตามเวลาผู้ชายลูบเวลาผู้ชายสัมผัสนะครับอยากรู้เป็นยังไงต้องไปลองให้แฟนทำให้นะฮะแล้วคุณจะลองออกมาแบบมันรู้สึกดีมันแบบมันฟินฟินมันจะกระจี้มันสยิววิววิวดีนะครับแล้วที่สำคัญเลยนะมันจะเป็นการปลุกให้เรารู้สึกตื่นเต้นพร้อมที่จะมีกิจกรรมในรอบถัดไปได้เลยนะแผ่นหลังนี่นะคือดีมากบอกเลยว่าดีมากนะครับอีกส่วนหนึ่งคือตรงไหนรู้ไหมคือบริเวณหน้าอกอันนี้คือจุดที่แบบอันดับต้นๆเลยของผู้หญิงแทบทุกคนเลยผู้หญิงส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดทำการบ้านอยู่กับผู้ชายแล้วโดนผู้ชายขยำเล่นบีบเล่นเล่นกับหน้าอกหรือจูบหรือหอมที่หน้าอกก็ตามผู้หญิงคนนั้นจะมีอารมณ์มากขึ้นแล้วร่างกายจะหลั่งสารหนึ่งขึ้นมาเขาเรียกว่า love hormone นะฮะมันจะทำให้ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยตกหลุมรักผู้ชายหรือติดใจผู้ชายที่มาขยำมาบีบมาเล่นมาจูบมาหอมมาฟัดที่หน้าอกของเธอผู้ชายบางคนก็ชอบเหมือนกันที่เวลาโดนผู้หญิงไปเล่นตรงบริเวณหน้าอกในขณะที่กำลังทำการบ้านกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นการจูบการหอมการเฟ้นการเค้นการจับจูนอะไรก็ตามนะฮะลองไปทดสอบดูว่าแฟนคุณมีความรู้สึกตรงนี้หรือเปล่านะฮะยิ่งถ้าผู้ชายพวกที่แบบเล่นกล้ามเล่นกล้ามที่มีหน้าอกใหญ่ๆหน้าอกใหญ่ๆ หัวนมดูใหญ่ๆเนี่ยลองไปใช้มือหรือใช้ริมฝีปากคุณไปจุ๊บไปเล่นดู ถ้าเขามีเสียงออกมาแปลว่ามาถูกทางแล้วอันนี้เป็นเคล็ดลับที่ผมดึงมาจากคอร์สท่าดีทีเด็ด Best Extreme อยากเรียนแบบลงลึกอยากเป็นผู้หญิงที่เผ็ดเด็ดกว่านี้แซ่บกว่านี้เด็ดที่สุดผู้ชายติดใจที่สุดหลงที่สุดนะฮะรีบมาเรียนเลยคอร์ส Best Extreme ท่าดีทีเด็ดแล้วเจอกันครับ